แรกผมขออนุญาตพาไปที่ความแตกตื่นของชาวบ้านครับที่จังหวัดกำแพงเพชรที่นั่นเองตกใจเลยนะครับไปเจอจระเข้นอนอาบแดดกลางอ่างน้ำกลางหมู่บ้านเลยนะครับอันนี้อ่างเก็บน้ำในหมู่บ้านก็วอนให้เจ้าหน้าที่เข้ามาร่วมเร่งเร่งช่วยเหลือนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เอาไก่ไปล่อครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าจับจระเข้ได้เรียบร้อยก็ส่งไปที่นครสวรรค์นะครับไปที่ศูนย์ดูแลจระเข้กันต่อครับ
ค่ะ
จับเลยจับเลย จับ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  ระวังระวัง หาผ้าคลุมตามันไว้หาผ้าปิดตามันไว้ เอาผ้าคลุมตาดึง ดึงดึงเอาผ้าคลุมตา เอาผ้าคลุมตามันไว้เอาผ้าคลุมตามันไว้ เอาผ้าคลุมตาดิเอาผ้าคลุมตา เอาผ้าคลุมตา ผ้าอะไรก็ได้คลุมก่อนเลยเนี่ย คลุมก่อนเลยคลุมก่อนเลย
นี่คือภาพของการจับจระเข้มือเปล่าพี่บ๊อบ
แต่ก่อนได้ยินแค่ว่าจับเสือมือเปล่า
ค่ะ
นี่แหละจับจระเข้มือเปล่าจริงๆครับคุณผู้ชมครับแล้วเขาไม่ใช่คนที่อยู่ในฟาร์มฟาร์มเลี้ยงนะฮะ
อืม
ไม่ได้การแสดงโชว์แต่อย่างใด
ค่ะ
นี่คือตามธรรมชาติเลยแล้วก็พยายามพาจระเข้ขึ้นมานะครับแต่คงจะเห็นนะครับที่บริเวณปากมันเนี่ยมีการรัดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับไม่งั้นก็คงจะโอ้โหแสดงอิทธิฤทธิ์น่าดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยสว่างกำแพงเพชรครับลากหางจระเข้ตัวนี้ขึ้นมาจากอ่างเก็บน้ำท่าดินแดงซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำสาธารณะในหมู่บ้านอยู่ติดกับคลองธรรมชาติในตำบลโค้งไผ่ครับที่อำเภอขานุวรลักษบุรีกำแพงเพชรนะครับ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านเขาไปเห็นครับ เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันอันตรายมากเพราะอยู่ในอ่างเก็บน้ำในหมู่บ้านนะครับก็เลยให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาใช้เหยื่อลากครับเอ้ยเขาใช้เหยื่อล่อครับเป็นไก่ แล้วก็ล่อให้จระเข้มันเข้ามากินไก่ก่อนนะครับแล้วก็เข้ามากินไก่ใกล้ฝั่งคราวนี้แหละก็จัดการตรงนี้นะครับ จัดการจระเข้ตัวนี้ความยาวกว่าสองเมตรนะครับหนักประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัม เจ้าหน้าที่เขาจะไปตรวจสอบอีกครั้งว่ามันหลุดมาจากไหนนะครับหรือว่าเอ๊ะใครแอบเลี้ยงในพื้นที่หรือเปล่าหลุดมาได้ยังไงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนางเพ็ญศรีโสภาครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า บ้านคลองน้ำเย็นใต้ก็บอกว่าชาวบ้านแจ้งมาว่ามีจระเข้อยู่ในอ่างเก็บน้ำนี้ก็เลยรีบเข้ามาตรวจสอบสุดท้ายพอจับได้มัดแขนมัดขามัดปากเรียบร้อยก็ส่งตัวขึ้นกระบะไปยังศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดบึงบรเพชรที่จังหวัดนครสวรรค์กันต่อไปนะครับ
มาดูก็เห็นเห็นค่ะ
เห็นเลยไหม ตัวใหญ่ไหมฮะ
ก็ถามที่ฟาร์มดูเขาบอกว่าประมาณ หนักห้าสิบโลค่ะ
ห้าสิบโล
แล้วยาวประมาณเมตรห้าสิบค่ะ
อืมแสดงว่าหลุดมาเหรอครับ
ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยว
ก็คือยังไม่มั่นใจเนาะ
ค่ะ
แต่ปกติแล้วเคยมีจระเข้อยู่ในในลำคลองนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่มีค่ะ
เนี่ยครับไม่มีนะครับ บ่อน้ำสาธารณะของหมู่บ้านเนี่ยไม่มีจระเข้ฮะมีแต่ปลาที่ชาวบ้านเขาได้เข้ามาตก
ค่ะ ค่ะ
กินกัน
อืม
นะครับเอาละถ้าพูดถึงจระเข้นี่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองชนิดที่เพาะพันธุ์ได้นะครับตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งการครอบครองเพาะพันธุ์แล้วการค้าเนี่ยผู้เลี้ยงต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้นะครับ และก็ยังเป็นสัตว์ชนิดที่อยู่ในบัญชีหมายเลขหนึ่งของอนุสัญญาว่าด้วยการค้า ระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์หรือว่าบัญชีไซเตสนั่นเองซึ่งอันนี้ก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนนำเข้าแล้วก็ส่งออกนะครับแต่ว่าหากจะเพาะพันธุ์หรือว่าซื้อขายต้องมีใบอนุญาตที่ออกโดยราชการเท่านั้นด้วย ฝ่าฝืนก็มีความผิดนะครับตามพรบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ความผิดตามพระราชกำหนดการประมงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีแก้ไขเพิ่มเติมปี หกสิบ ด้วยนะครับพรบนี้นะครับ
ค่ะ